ณ ตอนนี้นะคะเขามองคุณยังไงนะคะเดี๋ยวหญิงจะเลือกไพ่มาสิบใบนะคะ สำหรับใครนะคะที่อยากจะสั่งมูเตลิปนะคะก็กดที่ตะกร้าได้เลยนะคะมีทั้งหมดห้าสีนะคะวันนี้หญิงทาเบอร์หนึ่งนะคะ packaging นะคะจะเป็นไอ้ขวดขวดของลิปเนี่ยนะคะจะเป็นแพ็กเกจที่ นำเข้าจากประเทศจีนนะคะมูเตลิปจะเป็นแบบแท่งสวยๆแบบนี้นะคะ แล้วเป็นแบบลักษณะเป็นแบบนี้นะ แล้วก็ทาได้เลยนะคะ สีสวยนะคะเหมาะกับผิวคนไทยที่หญิงทาวันนี้คือเบอร์หนึ่งนะคะแล้วบางทีหญิงก็ทาเบอร์ห้าหรือเบอร์สามสียอดฮิตสำหรับผิวคนไทยจะเป็นเบอร์หนึ่ง สามนะคะหนึ่งกับสามแล้วก็สี่นะคะส่วนเบอร์หนึ่งเนี่ยจะเหมาะเอ้ยเบอร์เบอร์ห้าเนี่ยจะเหมาะกับคนผิวออกขาวนิดนึงนะคะแต่ไม่เป็นไรสอบถามกันเข้ามาได้ก่อนก็ได้นะคะกดลิงก์ใต้โปรไฟล์ได้นะคะเรามีทีมงานคอยแนะนำให้นะคะชื่อว่ามูเตลิปเป็นลิปสายมูนะคะลิปสายมู อ่าไม่ได้ใส่ว่านอะไรเข้าไปนะคะเป็นลิปสติกที่ผลิตจากโรงงานเลยสูตรปกติที่เป็นสีทาแล้วสวยเนี่ยแหละนะคะเป็นลิป matte ทาแล้วไม่ติดแมสนะคะเป็นลิป matte กำมะหยี่นะคะทีนี้เราผ่านพิธีปลุกเสกนะคะไม่ได้แบบเอาไปทำแบบไม่ได้ใส่อะไรเข้าไปในลิปก็ทาได้นะคะไม่ต้องกลัวนะคะ เราไม่ได้เน้นมูก็เน้นสีได้นะคะเน้นสีสวยแต่มันก็จะให้โชคในการเจรจาด้วยนะคะ อ่าทีนี้เราไปดูไพ่กัน เอาขอขายของนิดนึงนะคะ นิดนึงจะได้แบบ มีแรง มาแต่งหน้าทำสวยอัดคลิป มุ้งมิ้ง โอเค ตอนนี้นะคะเขามองคุณเป็นยังไง ขอสิบใบนะคะต้องมองแบบดีอยู่แล้วแหละใช่ปะ สองนี่เปิดแอร์แล้วนะนี่ยังร้อนอยู่เลย สองสาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปด เก้า สิบอาจจะร้อนรุ่มใช่ไหม ร้อนรุ่มแล้วหนึ่ง โอ้ยมาละแอร์เย็นจัง ไปที่หนึ่งนะคะเป็น The Emperor นะคะโอ้ ใบแรกก็ The Emperor เลย The Emperor นี่จะให้อารมณ์แบบเป็นคนแบบหยิ่งๆนิดนึงนะคะเป็นตัวของตัวเองเป็นคนหยิ่งยโสนิดนึง <laughs> นะคะเป็นคนมีอำนาจนะคะเป็นคนที่แบบเออดูไม่ค่อยแคร์ใครนะคะ Emperor เนี่ยนะคะไม่ใช่เป็นคนไม่ดีนะแต่อาจจะเป็นคนที่แบบมีความมั่นใจในตัวเองเป็นคนที่แบบเออเราไม่ได้แบบสนใจเรื่องยิบย่อยอะไรเงี้ยนะคะอาจจะเป็นคนที่โฟกัสเกี่ยวกับงานเกี่ยวกับการเติบโตของตัวเองทางด้านร่างกายและจิตวิญญาณนะคะโอเค ร่างกายเราคงไม่โตไปกว่านี้แล้วนะคะ High Priestess นะคะเขารู้สึกว่าถ้าคุณผู้หญิงอ่ะเขารู้สึกคุณสวยขึ้นมากนะคะหรือถ้าเป็นคุณเป็นผู้ชายเนี่ยคุณก็ดูมีเสน่ห์ขึ้นนะคะ High Priestess เขาเป็น อ่าเป็นคนลึกลับแต่อ่าเป็นคนมีเสน่ห์นะคะหรืออีกนัยหนึ่งเนี่ยความหมายของเขาคือเป็นดาราเป็นนักแสดงอะไรอย่างเงี้ยนะคะแสดงว่าเขามองว่าคุณดูดีขึ้นดูมีเสน่ห์ขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะคุณอาจจะไปทำอะไรมาก็ได้นะคะไปศัลยกงศัลยกรรมมาให้สวยให้หล่อนะคะเออเป็นเรื่องปกตินะคะมีเงินก็ทำไปนะคะ อย่าได้แคร์นะคะ สี่ดาบนะคะสี่ดาบเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณเนี่ยไม่อาจจะไม่ได้สนใจเขาแล้วอะไรอย่างเงี้ยนะคะเขาอาจจะเป็นคนคุณ คนคุยเก่าของคุณนะคะหรืออาจจะเป็นแฟนเก่าหรือคนที่เคยรู้จักหรือว่าอะไรก็แล้วแต่นะคะแต่เขารู้สึกว่า คุณไม่ได้แยแสเขาแล้วนะคะคุณแบบน่าจะมีคนเข้ามาจีบเยอะอะไรเงี้ยเพราะคุณเป็นคนดูมีเสน่ห์นะคะ Queen of Pentacles นะคะ เออนี่มันสวยและรวยมากเลยนะหน้าไพ่นี้นะคะเป็น Queen of Pentacles Queen of Pentacles เนี่ยนางจะเป็นคนมีเทสนะคะเป็นคนที่แบบรสนิยมดีนะคะเป็นคนที่อาจจะดูดีขึ้นทั้งเรื่องของงานเรื่องของแบบบุคลิกภาพนะคะเออเขาดูว่าคุณมีคุณค่ามากขึ้นนะคะเขาอาจจะแบบเคยมองข้ามคุณมาก่อนนะคะแล้วตอนนี้เขาบอกว่าคุณทำไมดูดีจังนะคะ Princess of Swords นะคะโอเค สิบดาบอาจจะเป็นแฟนเก่าของคุณนะคะที่ คือ Princess of Swords ให้อารมณ์แบบมันเป็นไพ่เด็กถือดาบนะมันหันมาอย่างเงี้ยแล้วแบบ เหมือนอารมณ์แบบเขาดูสอดส่องคุณอยู่ตลอดเวลานะคะในบริบทนี้นะเขาสอดส่องแล้วก็แอบดูการเติบโตหรือแอบดูคุณอยู่ตลอดเวลาแหละว่าเอ๊ะคุณเป็นยังไงบ้างคุณทำอะไรนะคะสิบดาบเนี่ยคุณเป็นแฟนเก่ากันแน่ๆเลยอะนะคะแปดไม้เท้าเขารู้สึกว่าคุณเป็นคนที่เก่งขยันนะคะแล้วก็เป็นคนที่แบบหาเงินเก่งคือ Queen of Pentacles เนี่ยเขาจะเป็นคนที่หรูดูดีดูแพงแล้วก็ หาเงินเก่งใช้เงินเก่งนะคะก็จะเป็นแบบประมาณนั้นเลยอะสวยเลิศเชิดหญิงนะคะหกไม้เท้า เขาคิดว่าคุณมีการเติบโตทางด้านของการทำงานด้วยนะคะคุณอาจจะมีธุรกิจอะไรที่มันโตขึ้นนะคะ เด็กถือไม้เท้าเนี่ยเขารู้สึกว่าคุณชีวิตคุณไปข้างหน้าไกลมาก Knight of Cups เขาอยากจะเป็นกัลยาณมิตรกับคุณเขาอยากจะติดต่อมาหาคุณอยากจะเอออยากจะรู้จักคุณมากกว่านี้อะไรอย่างเงี้ยนะคะหญิงหยิบเกินมาหนึ่งใบนะคะแล้วก็เป็น Princess of Pentacle Princess Prince นะคะ Prince of Pentacles เป็นเป็น เด็กถือเหรียญนะคะให้เด็กทั้งหมดเนี่ยจะเป็นการติดต่อนะคะการติดต่อสื่อสารนะคะเพราะฉะนั้นเนี่ย เขาเนี่ยมองว่าคุณเนี่ยเป็นคนที่ดูมีคุณค่ามากขึ้นนะคะเขามองว่าคุณดูสวยดูดีดูแพงขึ้นอะไรอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าเป็นคุณผู้ชายก็ดูมีเสน่ห์จังไปทำอะไรมาบุคลิกดีขึ้นหรือว่าหน้าที่การงานดูยิ่งใหญ่ขึ้นจริงๆ Emperor ให้โชคกับผู้ชายด้วยนะเป็นแบบเออคุณอาจจะสมมติคุณทำงานอะหน้าตำแหน่งหน้าที่ของคุณอาจจะดีขึ้นนะคะแล้วก็เขาอยากจะติดต่อมาหาคุณอยากจะคุยกับคุณนะคะอยากจะเออกลัวคุณลืมเขาอะไรอย่างเงี้ยนะคะเพราะฉะนั้นคือเขามองว่าคุณดีขึ้นมีคุณค่าขึ้น สวยขึ้นหล่อขึ้น ดีไม่มีไพ่เสียเลยนะคะแล้วเขาคิดว่าคุณเขาอาจจะไม่ได้อยู่ในสายตาคุณแล้วด้วยนะคะทีนี้ เดี๋ยวจะเปิดเพิ่มมาอีกห้าใบนะคะ หกถ้วยเขาอยากกลับมาหาคุณค่ะ หกถ้วยนะ Six of Cups นะคะ เออ ก็ส่องซะขนาดนั้น แล้วถ้าดีขึ้นแบบในไพ่เนี่ย เขาอาจจะแบบรู้สึกว่า เอ้ย ฉันทำอะไรลงไป ทำไมฉันแบบไปเลิกกับคุณอะไรอย่างเงี้ยนะคะ หญิงบอกเสมอนะ ว่าแบบช่วงอกหักใหม่ๆอ่ะ ก็ก็ปล่อยปล่อยมันไปก่อน กลับมาดูแลตัวเองอะไรอย่างเงี้ยนะคะ อย่างน้อยๆช่วงเวลาที่อกหักมาดูแลตัวเอง เออ พอหายอกหักเราก็จะไม่ผิดหวัง เราก็จะแบบเออไม่เสียใจในช่วงเวลาที่ผ่านมานะคะ ไปหาทำอะไรดีๆนะคะ ไปแบบไปเรียนไป take course ไปดูแลตัวเองไปเดี๋ยวก็เจอคนใหม่ที่ดีเองอะค่ะ สี่ถ้วยนะคะ คือเขาว่ารู้สึกอยากกลับมาหาคุณนะคะ แต่เขาคิดว่าคุณน่ะ ไม่น่าจะเอาเขาแล้วอย่างเงี้ย โอ้กลัวคุณไม่เอาเขากลัวเสียหน้า นะคะ The Strength เขาคิดว่าคุณ move on แล้ว ร้อยเปอร์เซ็นต์ คุณเข้มแข็งขึ้นแล้ว คุณเขาไม่น่าจะง้อคุณได้ง่ายๆนะคะ ประมาณนี้ The World เขาคิดว่าถ้าเขาอยู่กับคุณชีวิตเขาคงจะสมบูรณ์อ่าคุณจะสมบูรณ์หรือเปล่าไม่รู้ แต่เขาคิดว่าเขาจะสมบูรณ์มากขึ้น สิ่งที่เขาตามหาอยู่ตรงนี้นี่เอง อารมณ์ประมาณนั้นนะคะ แล้วก็หนึ่งถ้วยนะคะ เขา อยากแต่งงานกับคุณอะประมาณเนี้ย เป็นคนที่แบบหนึ่งถ้วยมันเป็นไพ่ความรักเป็นไพ่ family นะคะ เป็นไพ่ความรักที่ดีที่สุดอีกหนึ่งใบ เขาอยากสร้างรักครั้งใหม่กับคุณนะ นอกจากที่เขามองคุณมีคุณค่าอะไรมากขึ้น แล้วคุณเปลี่ยนแปลงไปหลายอย่างนะคะ ซึ่งคุณอาจจะไม่รู้ตัวเองนะ แต่ว่า มันทำให้เขาอยากกลับมาหาคุณ อยากจะมาสร้างความรักใหม่กับคุณเลยนะคะ เนี่ย เพราะคุณเพราะอะไรคุณเห็นคุณค่าของตัวเองนะคะ มันก็เป็นมันก็เป็น กฎแรงดึงดูดอะเนาะ เดี๋ยวจะเปิดไพ่ Oracle อีกนะคะ สามใบนะ ดีใจที่ทุกคนมีความสุขแล้วก็รักตัวเองค่ะ ว้ายว้าย แป๊บหนึ่ง เนี่ยไม่ผิดช่องแน่นอน ถ้าไพ่ร่วงแล้วก็ retreat เนี่ยเขาอยากไพ่ที่ร่วงไว้เมื่อกี้นะ retreat นะคะ เขาอยากจะปรับความเข้าใจกับคุณเองอยากจะมีเวลากระหนุ่งกระหนิงสองต่อสองนะคะ มาคุยกับคุณอีกได้ไหมอะไรอย่างนี้ โอ้ย reconciliation someone from your past is returning to your life นะคะ เพราะฉะนั้นคนเก่าๆกำลังจะกลับมาจ้าเห็นไหม คือไพ่ยิปซีเขาก็จะไปกับไพ่ Oracle นั่นแหละ เขาไม่ค่อยต่างกันเท่าไหร่หรอก เขาก็จะออกมาคล้ายๆกันนะคะ Keep an open mind นะคะ เขาให้เปิดใจ ก็ถ้าเรารักอยู่เนี่ยก็ลองคบดู ก็ลองให้โอกาสดู แต่ถ้ามันเจ็บช้ำน้ำใจมาก ทำไว้เจ็บแสบมาก เหมือนโดนน้ำเกลือราดบนแผลสดก็ บล็อกบล็อกไปเถอะนะคะ ชีวิตเราจะได้ดีขึ้นนะคะ โอเค ขอบคุณสำหรับการติดตามนะคะสำหรับใครที่อยากจะสั่งมูเตลิสนะคะ ก็กดที่ตะกร้าหรือกดลิงก์ก็ได้นะคะ กดลิงก์เนี่ยสำหรับการดูดวงส่วนตัวด้วยนะคะ มีค่าครูนะคะ แล้วก็ขอบคุณมากๆเลยสำหรับการติดตาม เดี๋ยวเราเจอกันใหม่คลิปถัดไปนะคะสำหรับวันนี้ก็บ๊ายบาย สวัสดีค่ะ